สวัสดีค่ะ CPG Professional เราจะมา Open Box เลื่อยวงเดือนตั้งโต๊ะ สิบ นิ้วกันนะคะ ของ STANLEY รุ่น STST หนึ่งแปดสองห้า ค่ะ เราจะมาดูกันนะคะว่าภายในกล่องมีอะไรบ้าง มาดูกันเลยค่ะ แผ่นรองสไลด์ ตัวเครื่อง ฉากหรือ reference แท่งดันชิ้นงาน กล่องอุปกรณ์ ขาโต๊ะ คู่มือการใช้งาน มีทั้งภาษาไทยและภาษาอังกฤษ ใบรับประกัน เราจะมาดูกันนะคะว่าภายในกล่องเล็กสองกล่องมีอะไรบ้าง ตัวครอบใบเลื่อย ประแจจำนวนสองชิ้น เกวัดมุมในแนวระนาบ มือจับเลื่อนใบเลื่อย สปริงกันการดีดกลับ ยางรองขาโต๊ะจำนวนสี่ชิ้น มือจับแผ่นรองสไลด์ น็อตหางปลาจำนวน แปด ชิ้น น็อตยึด ประแจหกเหลี่ยม ขาโต๊ะจำนวน สิบสอง ชิ้น ต่อไปจะเป็นขั้นตอนการประกอบขาตั้งเครื่อง ทางร้านขอแนะนำว่าควรเก็บอุปกรณ์ที่ไม่เกี่ยวข้องกับการประกอบขาก่อน เพื่อที่จะแยกได้ถูกต้องว่าส่วนขาใช้อะไรบ้างในการประกอบ เนื่องจากว่าลูกค้าหลายท่านแจ้งว่าน็อตไม่พอ ซึ่งทางบริษัทให้น็อตมาพอดี เราจะมาเก็บอุปกรณ์ที่ไม่ใช้ในการประกอบขากันนะคะ ตัวนี้เป็นมือจับเลื่อนใบเลื่อยค่ะ การประกอบขาตั้ง ทางร้านแนะนำให้ดูคู่มือการประกอบขา ซึ่งในคู่มือจะบอกรายละเอียดชัดเจน ขาหมายเลขหนึ่งมีจำนวนสี่ชิ้น ซึ่งจะเป็นขาตั้งโต๊ะ ขาหมายเลขสองมีจำนวนสองชิ้น จะเป็นตัวค้ำด้านล่าง จะอยู่ด้านหน้าและด้านหลัง ขาหมายเลขสามมีจำนวนสองชิ้น จะเป็นตัวค้ำด้านล่าง จะอยู่ด้านข้างทั้งสองข้าง ขาหมายเลขสี่มีจำนวนสองชิ้น จะเป็นตัวค้ำด้านบนติดตัวเครื่อง มีด้านหน้าและด้านหลัง ขาหมายเลขห้ามีจำนวนสองชิ้น จะเป็นตัวค้ำด้านบนติดตัวเครื่อง มีด้านข้างทั้งสองข้าง ยางรองขามีจำนวนสี่ชิ้น จะติดกับขาตั้งด้านล่าง น็อตจำนวนสี่ตัวแถวบน จะติดตัวเครื่องด้านบนกับขา น็อตจำนวนสิบหกตัวชุดหนึ่ง จะติดขาตั้งโต๊ะกับตัวค้ำด้านบน น็อตจำนวนสิบหกตัว ชุดสอง จะติดขาตั้งโต๊ะกับตัวค้ำด้านล่าง ต่อไปจะเป็นวิธีการประกอบตัวเครื่องเข้ากับขาโต๊ะ โดยจะใช้น็อตสี่ตัวยึด โดยจะมีแหวนซับมาให้ ทางร้านขอแนะนำว่าไม่ควรขันน็อตให้แน่น เพราะทางลูกค้าแจ้งว่าโต๊ะสั่น เราจะมีวิธีแก้ง่ายๆด้วยการวัดระดับน้ำ เลื่อยตั้งโต๊ะให้สมดุลกัน เมื่อวัดระดับน้ำเรียบร้อยแล้ว เราจึงจะขันน็อตให้แน่นอีกครั้ง เมื่อตั้งระดับน้ำและขันน็อตเรียบร้อยแล้ว ใส่มือจับเลื่อนใบเลื่อย ใส่มือจับแผ่นรองสไลด์ ซึ่งอุปกรณ์ที่เราประกอบตอนท้ายจะมีน็อตแยกออกมา นี่คือเหตุผลที่เราให้ลูกค้าเก็บน็อตใส่ถุง เพื่อที่กันปัญหาน็อตไม่เพียงพอนั่นเอง ใส่แผ่นรองสไลด์ โดยจะให้ข้างที่มีมาตราวัดอยู่ข้างเดียวกัน สังเกตได้ว่าจะมีตัวเลขต่อกัน น็อตสี่ตัวที่เหลือใส่เพื่อกันแผ่นรองสไลด์หลุด ใส่น็อตหางปลาซึ่งจะใช้ทั้งหมดสี่ตัว จะแบ่งออกเป็นข้างละสองตัว ใส่อีกข้างหนึ่ง เราจะใส่น็อตกันหลุดเหมือนเดิมทั้งสองข้าง น็อตหางปลาที่เหลือสี่ตัว จะแบ่งใส่ข้างละสองตัว ต่อไปจะเป็นวิธีการใช้งานเบื้องต้น อย่างแรกจะเป็นสวิตช์ปิดเปิด จะกดขึ้นลงเพื่อปิดเปิด ด้านบนจะเป็น safety switch ด้านข้างจะเป็นการปรับองศาของเลื่อย ด้านล่างสามารถหมุนปรับใบเลื่อยให้สูงขึ้นได้ตามที่ต้องการ ใบเลื่อยสามารถปรับสูงขึ้นได้ประมาณ สาม นิ้ว ต่อไปจะเป็นการปรับตัวสปรินเตอร์ เมื่อใบเลื่อยสูงสุดที่ศูนย์องศาแล้ว ถอดตัวครอบใบเลื่อยออก ยกขึ้นในลักษณะดังนี้ ดึงสปรินเตอร์ขึ้นให้สุด กดตัวล็อกกลับ เช็คถาดของสปรินเตอร์ ตัวสปรินเตอร์สามารถปรับได้ หากสปรินเตอร์ไม่ได้ฉากสามารถปรับได้ด้วยการใช้ประแจหกเหลี่ยม อีกขั้นตอนลูกค้าสามารถถอดเปลี่ยนใบได้ด้วยการใช้ประแจสองชิ้นที่แถมให้ สังเกตลักษณะใบจะต้องหันฟันตามนี้ เมื่อใบเลื่อยได้ฉากแล้ว ปิดตัวครอบกลับ ใส่ safety guard และตัวกันไม้ดีดกลับ ตัว safety guard จะเป็นตัวครอบสีใส ลูกค้าดูวิธีการใส่ จะต้องค่อยๆกดให้เดือยอยู่ในสล็อตที่สอง เดือยที่เป็นอีกตัวหนึ่งอยู่ในช่องถัดมา เช็คดูว่าแน่นหรือยัง ใส่ตัวสปริงกันไม้ดีดกลับ ตัวนี้ก็เช่นกันให้ใส่ตามคลิป เราจะทำให้ดูใหม่อีกครั้งนะคะ ถอดด้วยการดึงสลักสีดำ ถ้าดึงไม่ได้ลูกค้าใจเย็นๆ มันจะมีจังหวะ กดปุ่มพลาสติก ถอด safety guard ออก เดือยที่เป็นเดือยตายให้อยู่ในช่องที่สอง เดือยที่เป็นมือกดให้อยู่ในช่องที่นิ้วชี้ ใส่ตัวฉากกั้น กดล็อก ตัวสีเงินจะเป็นตัวล็อกให้แน่น ตัวปรับไม้ สี่สิบห้า องศาจะมีสเกลอยู่ด้านบน มีความละเอียด ห้า องศาต่อหนึ่งสเกล เมื่อต้องการปรับทีละ หนึ่ง องศาให้ดูสเกลด้านล่าง เมื่อเลือกเลขศูนย์ให้ตรงกับ สี่สิบห้า จะได้มุม สี่สิบห้า องศาพอดี สินค้าพร้อมใช้งาน ต่อไปจะเป็นวิธีการเก็บสินค้า ถอดสปริงกันดีดกลับ และตัวครอบใบเลื่อย เก็บแผ่นรองสไลด์แต่ละด้าน เก็บสปรินเตอร์ หมุนใบเลื่อยลง ม้วนสายไฟ เก็บแท่นดันชิ้นงาน CPG Professional ขอขอบคุณค่ะ